การตั้งงานเปิ้นอีกอะวันนี้เปิ้นมีการมีงานวัดม่วงชุมมีงานอันนี้ผมว่าถ้าพวกครูเปิ้นตั้งอกตั้งใจอย่างอาจารย์โซมาหลายเตื่อหลายครั้งแล้วผมได้มาสักเตื่อจ้ะ
แม่เนาะ
เออมันมาฟอกใส่กันนี้นี่บัดดีนะ
มันมาดีเนาะบอกเนาะ
เออบัดดีบัดดีแต่บึ้นไปพบกันลุ่มเวทีปุ่น
โอ้
บนเวทีนั่นมาได้มาเปี้ยปุ่นเนาะบอกเนาะเอามัดนะฮะก่อน
เอามาไปก่อนเอามาตึงไหวว่าขาเจ้าซอนมันเป็นขามัดบอกอย่า
เจ้านะมันเจ้านะหมดจะดีอ่ะบึดหนึ่งอันหนึ่งมายองบึดหนึ่งอันหนึ่งมายองก็เดี๋ยวเอาแหละเป็นอย่างที่มาตีบอกเนี่ย
โอ้
อืม
มาตึงแม่มาตึงเต้กล้วยก็มีเนี่ย
อืม
มะพร้าวก็มีเนี่ย
แบบเป้าเนี่ย
คนเอาวอกแล้วเราไปขึ้นมะพร้าวอ่ะกล้วยกับของกินมาเนาะ
เออเออแต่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 
เออเต้ลงฮะ อันนี้ถามวอกเนี่ยเจ๊ไหน
มึงบอกมึงเนี่ยไอ้บอกว่าไอ้ไปละไอ้ไปละบอกนะบ้านนี้ก็ไปนะสัญญาละ
เจ้า
ไอ้ซอเรียบร้อย
โอเค
เออไอ้ซอสุภาพไปแปดยก
บอกได้เนี่ยแต่เจ้าแล้วทีนี้ขอบคุณ
เอาเร็ว โอ้ย
เอาเต๊ะเอาเต๊ะเต๊ะตั้งแต่เจ้าแล้วเดี๋ยวพอถึง
อาจารย์ลูก โอ้ โอ้โอ้อย่างนี้ก็
มาเต๊ะมาเต๊ะกันเด้อ
เอาลงพี่ครับผมเอาผมปั๊บเอาบอก เออก็คือ
บอกว่าบอกว่าบอกบอกว่า
จับดูกัน เดี๋ยวไปอย่าไปปากเมืองอย่าไปปากเมือง อารมณ์อารมณ์นี่ โอ้